สวัสดีครับ ผมมัคคุเทศก์โต้ครับ สวัสดีครับ ผมมัคคุเทศก์ฉีครับ พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำโรงเรียนวัดคมบางโคกพิทยากรครับ วันนี้พวกเราจะพามารู้จักกับวัดประจำโรงเรียนของเรากันครับ ไปกันเลย
วัดคมบาง เดิมชื่อวัดป่าเลไลยก์ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดนาป่า ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเรียกว่าวัดคมบาง ตามชื่อของตำบลคมบาง มีพระปลัดนิวัฒน์ พลธัมโม เป็นเจ้าอาวาสวัดคมบางองค์ปัจจุบัน ซึ่งท่านเป็นพระนักพัฒนามีผลงานในหลายด้าน ภายในอุโบสถหลังแรก เป็นที่เก็บโบราณวัตถุอันทรงคุณค่า เช่น รูปปั้นศิลปะขอมโบราณ รวมไปถึงเจดีย์และซุ้มใบเสมา ซึ่งเป็นศิลปะแบบลังกา
และนี่ก็คือลานมหาดซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการทำบุญตักบาตรอาหารสดในงานปริวาส สำหรับวันนี้พวกเรามัคคุเทศก์น้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ เย้